ขนมสายไหมห้าสิบบาท เขาเฮ็ดจั่งใดบ่เคยเห็นเขาเฮ็ดบ่แม่ มันเฮ็ดจั่งใด เขาเอาเอาน้ำตาลบ่ สายไหม นี่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท แล้วก็มีแผ่น
ด้วย
มีแผ่นนี่เขาให้สามห่อ น้องไอ้นั่งลง คันซื้ออีหล่าซื้อมาเขาให้ห่อหนึ่ง เขาให้ห่อหนึ่ง อันนี้ อันนี้ให้สามห่อ แป้ง คล้ายๆแป้งโรตี
โอ้ยโดนจิ้มจนได้ ล้างจานเตี้ยขนาดนี้เลยเหรอ ตู้เก็บถ้วยชามก็ขวางทางด้วย นี่เริ่มตลกขึ้นทุกทีแล้ว
เป็นหวานๆละลายในปาก
โอ้ยเจ็บจังเลย
เอาห่อมึงวางมึง ไฟถ่ายรูปให้ เอาหยิบใส่ง่ายนี่ โอ้ห่อเป็นเว้ย เอาวางไว้ก่อนพอถือไปเอาจะห่อง่ายแล้ว สีไหนคุณย่าชอบสีไหน
สีชมพูสีอย่างนะ พ่อให้
คุณย่าชอบสีไหนคุณย่า มองเห็นไหมคุณย่าเนี่ย ชอบสีชมพู
ฉันใช้ที่บังแดดได้นี่
คุณย่าชอบสีชมพู เป็นเบาหวาน <laughs> เพิ่มน้ำตาลในเลือด
คุณย่าดูค่ะ
อยากกินโลด
พ่อแล้วเราให้พ่อ
นี่พ่อพ่อเนี่ย
เอาสีชมพูป่ะ
อ่ำเลยอ่ำเลย อ่า
สีชมพู
อร่อยไหมคุณย่า
สี
อืม
โอ้โห
หืม
เยอะเลยอ่ะ
<laughs> ใส่ไหลแท้ลูก ใส่ไหลแท้ กินหมดเยอะน่ะเอาให้ไผนะให้ไผนะ
ให้ อันพ่อ
เจ้ให้ไหนพ่อ
ให้พ่อกินปะ
กินนะเนาะคันเฮ็ดไหนอีหลาเฮ็ดให้พ่อพ่อก็กินแหละ โอ้ห่อสวยจังเลยอ่ะ น้ำตาลเยอะเลยน้ำตาลเป็นโรงงานเลยเนี่ย เอากินให้พ่อดูก่อน
มามาถึง
อืม
กิน
นะพ่อจะกินให้ดู พ่อจะกินให้ดู เอาน้องไอกินให้พ่อดูหน่อย เอาคำใหญ่เลยอ่ะกินให้หมดนะ
อืม
ให้หมดเลยอ่ะ คุณย่าอร่อยไหมคุณย่า อื
กินกินเลย
ม พ่อก็กินเหมือนกัน พ่อก็กิน
อร่อยเลย
ข้าวเช้าก็เที่ยงได้ คุณย่า อืม อืม น้องภูมิไม่ได้กินเลยน้องภูมินอน
ถ้าเป็นให้หนูนะ
อืม
ทำเองก็ได้
อะไรกันหน้าชีวิตโดนแดดเลย
มันหมุนจุลุนจุลุน
กึ่งกึ่ง
มาบอกเพื่อนๆดิกินอะไรวันนี้
ยังจะ กึ่ง
หนูกินอะไร หนูกินโรตีสายไหม
ปลาหมา
นะผมจะออกไปส่องปลานะผมผมเจอตัวอะไรฮะ แค่นี้เองทางนั้นหาปลา
หาปลาอุปกรณ์ไม่มี
กินเล่นก็ได้เนี่ย กินอีกไหม
ค่ะ
กินให้หมดก่อนค่อยมาห่อใหม่นะ
จะออกไปส่องปลานะผมแต่ว่าระหว่างทางผมเจอตัวอะไรฮะ มันคือตัวอะไรรู้ไหมฮะผมไม่บอกดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยนะ กินได้นะครับ
คุณย่ากินอีกแล้วคุณย่าอร่อย
ระวังคนมีผี
อยู่ไหนอ่ะ
เอาไว้ครับ
แล้วคุณย่าอร่อย
ใส่อันนี้ก็บ่หวานปานใด บ่หวานคักเพราะ
อืม
กินแต่มัน
อืม
ขอนะ
โอ้น่ากลัวจังเลย
มันเต็มหนังที
ตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย
ปลานะครับผม ปลาเนี่ยครับมันจะไม่มีพิษนะ
แข็งที่เสียนได้เดี๋ยวมันหักไง
ก็อยากอยากไปเข้าใกล้ดีกว่านะ
อุ้ยเอ้าอุ้ยอุ้ยแม่นึกมันสั้นแค่นี้ ไม่เหรอ
โรตีสายไหม
โอ้ตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอ
มันใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
กรอบ
เซโลพู
อืม ห่อม้วนม้วนใส่รถ
หาคน
อืม
อ้าวหัวเลย
ม้วนไปเลย ม้วนใส่เลยพันๆเลย ใส่ปากอ้ำเลย อืม อ้ำ <laughs> เอากินให้อิ่ม น้องไอ้น่ะอืม ติด ติดอะไรเอากิน เดี๋ยวมันถึงถึงอากาศแล้วมัน มันถึงอากาศแล้วมันจะเหนียวได้ลูกมันสีอ่อนมันสีนั่นดิ ถูกอากาศแล้วมันจะเป็นน้ำ
ใช่ไหมผมเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ผมจะมาแกล้งเพื่อนนะผม
อร่อยมากๆ
ตัวนี้นะเวลากดนะมันจะดึงดึง
เหมือนเส้นเส้นไหมเขาเรียกว่าเส้นไหม
รู้เลยใช่ไหมว่าผมจะแกล้งเพื่อน ไง งั้นไปดูเลย
ใช่ไหม
ก่อนอื่นนะผมผมจะเอาหมอนข้างวางบน
นมสายไหม
เครื่องออกกำลังกายนะ
อืม เป็นน้ำตาล
เป็นผมนอนหลับอยู่นะครับผม
น้ำตาลเป็นก้อนๆละเอียด
เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนผมมาเห็น
แล้วมาทำให้มันเป็นเส้นอิ่มแล้วเหรอ
ผมจะแกล้งเพื่อนยังไง
พ่อกินเหรอ
อืม
พ่อกินไหม
กิน
ให้พ่อกินไหมเนี่ย อิ่มหรือยัง
อืม
อิ่มหรือยัง
กินแล้ว
พ่อกินนะ พ่อกินนะ
กิน
อ่า
กินเลย
ปักออกหน้า ปักออกยังไงปักออก
นี่เสร็จแล้ว เปิดเครื่อง
พอแล้วอย่ากินเยอะ กินได้แพงเหมือนกับแซ่บได้ไหมไม่ต้องใส่นี่ไหล
แกล้งเพื่อนยังไง
อิ่มท้องเป็นแป้งเขามันเป็นแป้งเขาอะ แป้งมันแป้งเขา
แชมป์ปลดล็อกแล้วไปไหนอ่ะเออนั่นดิปล่อยให้เรารอตั้งนานไปเข้าเถอะเออ
อืม ไป ไป ไปตรงนี้ <laughs> บ่จะเอาก็จะเอาสีชมพู ไป ไป
กวนจนหางจุกตูดไปแล้ว ร้อนอ่ะไปหาอะไรกินดีกว่าแกล้งคนแล้วสบายใจอ่ะเออ สบายใจแกล้งคน แกล้งคนแล้วมัน
บ๊ายบาย
กินซูชิแก้หิวดีกว่าอืมวาซาบิ
คลิปบ้านๆ สตอรี่แบบบ้านๆ
วาซาบิเผ็ดได้ใจจริงๆอ่ากินหรอกอะแกล้งพวกมันต่อดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาทำ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย
กันกันที่ตั้งเป็นไหนกันจะกันมาไม่ด้วย
บ๊ายบาย
น้องสองคน
ว่าไหมว่าไหมว่าไหม
เธอทั้ง
ฝากกดติดตาม
มากัน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
พ่อมักจะ
บ๊ายบาย
รักอารีน่ามาก